สวัสดีมนุษย์โลก สวัสดีพี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวต่างประเทศ สวัสดีทุกท่านนะครับ โอ้ย สวัสดีเพื่อนใหม่ด้วย มนุษย์ต่างดาว <laughs> มันมีหรือไม่มีมันก็อยู่ที่คุณ เหมือนผีอะคุณคิดว่ามีจริงหรือเปล่าล่ะ มนุษย์ต่างดาวก็เหมือนผีอะแหละ คุณคิดว่ามีจริงมันก็มี คุณคิดว่าไม่มีจริงมันก็ไม่มี แต่คนที่เชื่อแบบไหนนะครับ มันก็จะเจอแบบนั้นนะครับ เราไม่เชื่อแบบไหน เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปคัดค้านกับคนที่เขาเชื่อแบบที่เราไม่เชื่อครับ มันจะผิดใจกันเปล่าๆมันทำอารมณ์เสียเปล่าๆนะครับ เรื่องนี้ก็มีสองด้านนะครับ มันมีสองด้านนะครับ มันเป็นด้านที่ทำให้ท่านรู้สึกแย่ หรือทำให้ท่านรู้สึกดีนะครับ อยู่ที่ท่านจะเลือกจะรับนะครับอ่ะวันนี้มาดู คนเกิดวันอาทิตย์นะครับวันที่22 22 23 24 25 26 27 28 28เลยนะ22ถึง28นะครับ อ่ะดูครับเป็นยังไง รำคาญนะเนี่ย เริ่มใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5ใบที่6 7 8 กู้ 10เรียบร้อยครับผม ก็มาชมครับคนเกิดวันอาทิตย์ ใบแรกบ่งบอกถึงความเป็นไปนะครับสถานการณ์7ดาบ มีชัวร์ล่ะชัวร์ <laughs> นั่น แจ็คเพื่อนกันไม่ได้มีอะไรคุยกันเฉยๆอี เหี้ย ไอ้เขาว่าคุยกันเฉยๆแน่ปากแข็งด้วยปากแข็งด้วย อ้าว เรื่องเล็กจะเป็นเรื่องใหญ่นั่นไงเด็กก็มา 6เหรียญ แจ็คถือไม้เท้า 8ถ้วย 10ไม้เท้านะครับ ไพ่ใหญ่ก็มีใบเดียว The Emperor นะครับ The Emperor แปลว่ากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้มีอำนาจ เปี่ยมล้นไปด้วยบารมี เป็นชนชั้นสูงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไร <laughs> อ่ะดูใบแรกนะครับใบแรกมันขึ้นเป็น7มันเป็นดาบเลข7มันเลขนำโชคของไพ่ยิปซี7ดาบ ก็นำโชคเรื่องขโมย <laughs> แต่มันขโมยดาบมา5อันแล้ว หนีออกจากแคมป์มาแล้วเนี่ย แล้วผมไม่อยู่แล้วไอ้2อันจะเหลือไว้ดีป่าวะหรือกลับไปเอาต่อ <laughs> นะครับ7ดาบแล้วถ้าไม่คนนี่พริ้วไม่ อะไรอ่ะ ไม่กระล่อนซะบ้างอ่ะไม่เจ้าเล่ห์ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมซะบ้างท่านก็จะถูกคนรอบข้างเนี่ยเอาเปรียบโกงนิดโกงหน่อยตอดเล็กตอดน้อยโดนแน่ๆโดนประจำโดนทุกเรื่องด้วย นะครับเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าแจ็คกับมันมีความเป็นมิตรสูงนะครับ ไม่ค่อยเหมือนไม่ถือสาไม่นึกถึงแต่ไม่เหมือนแจ็คเหรียญนึกถึงผลประโยชน์เป็นหลัก ได้เอาไม่ได้เปลี่ยนกูไม่อยู่ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ5ดาบบ่งบอกถึง ความมีทิฏฐิความเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับ ใครจะชี้แนะชี้นำอะไรวิ่ วิ่เฮ้ยมีใช่อะไรมันจะเป็นอย่างนั้นครับ รู้ดีให้มันทำไปปล่อยไปไม่ต้องมายุ่งกับมันมาอีกแจ็คหนึ่งครับมาเสีย3แจ็คเลยไพ่วันนี้ แจ็คที่ไม้เท้าคือการเรียนรู้การเดินทางเดินทางต่างประเทศก็ใช่เนี่ยต่างประเทศเต็มๆเยอะๆใหญ่ๆ แบบว่า ต่างประเทศอันไกลโพ้นนะครับไกลโพ้นมากๆนะครับ มาดูเรื่องการงานนะครับมันมีแค่แจ็คไม้เท้ากับสิบไม้เท้าการงานก็ยังคงเป็นปกตินะครับอาจจะรับบทบาทหนักหน่อยเหนื่อยหน่อย นะครับทั้งฝนตกทั้งรถติด โดยเฉพาะ คนที่ ทำงานที่เคลื่อนไหวเคลื่อนที่อย่างพวก ส่งอาหารส่งเสบียง <laughs> ส่งอาวุธ ส่งวัสดุ ขายของอะไรพวกเนี้ย ที่มันต้องเคลื่อนที่เคลื่อนไหวงานจะหนักช่วงนี้มันจะหนักมันจะเหนื่อยนะครับ เข้าใกล้ปลายปีปลายปีแล้วด้วย เกี่ยวอะไรกับปลายปี นั่นน่ะดิเราจะพูดทำไม ก็พูดไปแล้วมีปัญหาปะล่ะไม่มีไม่มีจบไปต่อ แบกรับงานหนักนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะ The Rider เนี่ย The Rider เนี่ย เจอทั้งฝนเจอทั้งแดดเจอทั้งไก่เจอทั้งผีหลอก <laughs> เจอทุกอย่างไรเดอร์รับบทหนัก เรื่องการงานก็ถือว่าท่าน ทำเต็มที่ของท่านแล้วก็มันยังมีงานให้ท่านทำอยู่ต่อเนื่องนะ เพราะไอ้แจ็คไม้เท้าเนี่ยมันไม่ได้อยู่นิ่งอยู่แล้วมันไม่ได้ทำงานตั้งโต๊ะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้งานประเภทอย่างเงี้ยที่มันเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอ่ะมันมีอยู่แน่นอน เพราะฉะนั้นเรื่องการงานไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับต่อมาเรื่องของการเงินนะครับมันมี6เหรียญแล้วก็แจ็คเหรียญนะครับ6เหรียญนี่คือ อะไรอ่ะ มัน6เหรียญมันเป็นการเงินที่รั่วไหลครับการเงินที่ มีแล้วก็จ่ายใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่รู้สัก เหตุผลว่าต้องควรจ่ายไม่ควรจ่ายนั่นประเภทหนึ่งประเภทหนึ่งมันจะเป็น อะไรอ่ะถือตาชั่งเนี่ยเห็นไหมครับ นั่นคือมีเหตุมีผลนะครับ ส่วนแจ็คเหรียญนะครับการเงินส่วนมากจะเป็นเงินกู้เงินหมุน นะครับ2เหรียญเนี่ยมันหมุนเงินเล็กๆ เต็มที่ก็แค่หลักหมื่นกลางๆถึงไม่ปลายแต่ถ้าเป็นแจ็คเหรียญเนี่ยมันหมุนเงินตั้งแต่หลักแสนขึ้นไปยัน10 ล้าน100 ล้านนู่นนะครับ เรื่องการเงินเมื่อเกี่ยวข้องกับหนี้สินกับการกู้ยืมนะครับซึ่งอาจจะทำให้ท่านเครียดโดนทวงโดนตื้อ ก็ไม่แปลกผมก็เคยโดนผมก็โดน มันทวงจนผมมันละอายใจไปแล้วอ่ะ <laughs> ผมก็พูดตรงๆว่ามันไม่มีถ้ามีก็ให้ไปแล้วสิจะให้มาทวงทำไม สำหรับคนที่ทำธุรกิจกู้ยืมนะครับธุรกิจกู้ยืมก็ใช่ไปเนี้ย เนี่ย ตัวนี้ก็เกี่ยวนะครับ เกี่ยวได้ทุกเรื่องอ่ะขึ้นมา7ดาบเป็นตัวแรกอ่ะเกี่ยวได้ทุกเรื่องอ่ะ มีเล่ห์เหลี่ยมมีผลประโยชน์ไว้ก่อนแน่ๆอยู่แล้วนะครับ7ดาบ7ดาบอ่ะครับเลข7มันอย่างว่า7ดาบอ่ะบอกแล้วว่ามันโกงนิดโกงหน่อยตอนเล็กตอนน้อยทำอะไรที่อาชีพการงานที่มันผิด ศีลธรรมบ้างผิดกฎหมายบ้างนิดๆหน่อยๆอ่ะไม่ได้รุนแรงมากนี่ก็ใช่นะครับ ส่วนการเงินที่เป็นแจ็คเหรียญนะมันน่าจะเป็นการกู้ยืมหรือหนี้สินซะมากกว่านะครับที่จะทำอะไรเนี่ย หรือ Emperor เนี่ย มันอยู่ข้างตัวบางทีมันก็อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ข้างตัวนะครับ แสดงผลงานให้เห็นนะครับหรือว่าสร้างงานให้เขารู้ว่านี่ผมไปได้นะหรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวเองนั่นแหละเริ่มคิดการใหญ่คิดการใหญ่มากๆคิดจะทำธุรกิจนอก ธุรกิจสูงเพราะฉะนั้นเงินไม่พอมันก็ต้องกู้ยืมนะครับเมื่ออาจจะเกี่ยวข้องกันหรือไม่เกี่ยวก็ได้นะ ไอ้6ถ้วยเนี่ย6ถ้วยเนี่ย มันการกลับมาของรักเก่านี่คือคำแปลอันดับแรกเป๊ะๆในเรื่องความรักนะครับ แล้วก็นี่ไง คนนี้เก่าจริงหันหลังออกแล้วเนี่ย เรื่องการเงินถือว่า ไม่ได้โหดร้ายรุนแรงอะไรได้ยังมีเงินมีใช้จ่ายอยู่นะครับ แต่ถ้าท่านกู้ยืมท่านกู้ยืมแล้วท่านไม่ทำบัญชีท่านกู้มาสมมุติ 50,000 เพื่อจะลงทุนทำธุรกิจท่านเถไถแฉไฉไปซื้อโทรศัพท์ไอโฟน ตอนนี้เงินจะพันกันยุ่งเลยนะบอกซะก่อนนี่ มันเป็นสถิติอ่ะมันเป็นความเป็น ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้เพราะนั้นเมื่อท่านทำสู้มาทำธุรกิจท่านก็ลงธุรกิจให้หมดนะครับธุรกิจที่เรื่องเรืองเฟื่องฟูคือธุรกิจจากต่างประเทศต่างประชาติเนี่ยตรงเนี้ยพอมันอยู่ใกล้ที่สุดนะครับอันนี้คือเรื่องนำเข้าเสื้อผ้าส่งออกหรือเรียกกันว่าภาษาอังกฤษเรียกการเมนต์นะ นำเข้าส่งออกนะครับ นี่เกี่ยวกับผู้หญิงทำอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงกับเด็กก็ดีนะครับอ่ะต่อมาเรื่องความรักนะครับมี6ถ้วยกับ8ถ้วย มันเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับ7ดาบมันก็ต้องแอบคบถูกไหม5ดาบก็กูไม่มีโอ้โหกูอีรักเธอจะตายจะไปอี อาการมึงออกขนาดนี้มึงมีชัด <laughs> นะครับบางทีมันก็นี่ไงแจ็คถ้วยมัน แจ็คเหรียญไงแจ็คไม้เท้าถ้าเชื่อมโยงเรื่องความรักก็ไปได้หมดว่าแจ็คถ้วยเป็นคนสุภาพอ่อนหวานอ่อนโยนนะ แจ็คเหรียญน่ะมันเป็นผลประโยชน์เอามึงสวยนี่หว่ามึงมาชอบกูเองนี่ก็เอาสิแจ็คไม้เท้าคือการสื่อสารแจ็คไม้เท้าคือ ก็ พบปะเจอในงานในอะไรมันน่ารักนี่มันเล่นด้วยนี่หว่ากูนั่นแหละ ระวังหัวแบะนะครับ <laughs> ผู้หญิงผู้ชายเป็นเหมือนกันหมดแหละ เป็นเหมือนกันหมดนะครับไม่ได้ทุกคนนะครับจำไว้คนล้านคนไม่ได้เป็นเหมือนกันทุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่าผมบอกเหมือนกันทุกคนมันไม่ได้เหมือนกันทุกคนเหมือนแบบที่คุณเข้าใจมันเหมือนกันทุกคนคือ บางคนน่ะเรื่องเกี่ยวกับเนี้ยแม่งก็เป็นหลายคน ต้องคุณยอมรับไหมล่ะว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็เจ้าชู้กว่าผู้ชายเยอะนะ และโดยหลักสถิติอ่ะผู้ชายน้อยกว่าผู้หญิง เป็นเกย์เป็นทอมเป็นเกย์เป็นตุ๊ด เป็นกระเทยเนี่ยเยอะกว่าการเป็นทอมนะ ทอมก็มีนะแต่มันน้อยนะครับ อ่ะเรื่องความรัก ก็ แอบมีแอบเก็บแอบกินไปแล้วกัน จับได้หัวแบะบอกแล้วนะเตือนแล้วนะ <laughs> ต่อมาเรื่องสุขภาพนะครับก็เลิกซึมเศร้าหงอยๆนะครับ แบกหนักภาระเยอะนะครับความทุกข์ความเครียดนะครับ ถือว่าสุขภาพไม่เป็นอะไรร้ายแรงมากนะครับจะเป็นก็เต็มที่ไข้ขึ้นสูงเนี่ยเพราะว่า ไอ้ The Emperor นี่ มีความจี๊ดมีความเผด็จการอยู่ในตัวทางความคิดอยู่แล้วนะครับเรื่องความคิดบางครั้งบางทีอ่ะมันก็บู๊แหลกบู๊หนักนะครับลุยลุยลุยไม่เลือกเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับส่วนมากก็แค่เป็นไข้หวัดอาการตัวร้อน อะไรแค่นั้นไม่ได้มีอะไรมากมายเลยไม่เลวร้ายอะไรนะครับนี่คือไพ่ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ซึ่ง เรื่องความรักก็แอบมีแน่ๆแน่ๆครับแอบมีใหม่แน่แอบคบแอบทำมีชัดเจนครับ <laughs> ซึ่ง เป็นผลดีหรือผลไม่ดีอ่ะท่านก็ คำนวณดูประมวลผลดูว่ามันได้อ่ะมันคุ้มก็เสียหรือเปล่า นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับก็ตามวันที่22ถึง28นะครับ มันจะออกประมาณนี้ถ้าท่านสงสัยอะไรก็โปรด กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยถ้าท่านชอบใจท่านก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยถ้าท่านไม่ชอบใจท่านก็กดเหมือนกัน ถูกใจแชร์ไลค์สั่นกระดิ่งมาเหมือนเดิมครับ สงสัย สิ่งใด อยากให้มันขยายความมากกว่านี้อยากเข้าใจอะไรให้มันมากกว่านี้ก็ต้องถามมาผมยืนยันและบอกอยู่เสมอว่ามันเป็นการดูโดยภาพรวมมันไม่มีทางที่จะเหมือนคนทุกคนนี้นะครับมีคนแนะนำให้ผมทำตามนู้นทำตามเนี้ย ผมก็รับไปพิจารณานะครับแต่จะทำหรือเปล่านะไม่ทำแง่ๆผมไม่ชอบทำตามใครอะครับผมชอบทำแบบผมอะ ทำตามเหมือนคนอื่นมันก็ได้เท่าคนอื่นนะครับ เผลอๆจะแย่กว่าเขาด้วย ทุกคนจะมีวัฒนาการนะครับเหมือนกับเช่นท่านนะตอนนี้ชีวิตไม่ดีท่านอยากทำให้อะไรดีจะมีน้องที่ทำงานด้วยกัน เวลาจะปรึกษาเรื่อง ชีวิตเนี่ยมันจะเรียกอาจารย์ถ้าไม่ปรึกษามันเรียกพี่ มาถ้า อาจารย์ครับถ้ามันมาอย่างเงี้ยชัดแล้ว ขายนี่จะรวยยังไงเราจะหาวิธีรวยยังไงบอกนั่นแหละครับปัญหา จะหาให้รวยยังไงให้มีงานดีทำแล้วรายได้ดีเลย ไอ้ยุคสมัยยุคนี้มันหาเงินได้ง่ายหาเงินได้รอบทิศรอบทางครับแต่ว่ามันแค่ไม่ได้เรียนรู้มันแค่ไม่ได้รู้ ในสิ่งที่อยากจะทำเห็นก็ ไลฟ์ขายไลฟ์สดขายถ่ายทอดสดขายถ่ายทอดนู่นถ่ายทอดนี่ทำคลิปนู้นทำนี้จะทำตามเขาแต่ไม่เคยนึกถึงความเป็นจริงก็คือจิตใจอ่ะจิตใจของตัวเองความรู้สึกของตัวเองมันชอบหรือไม่ชอบมันชอบจริงหรือมันแค่ ชอบเล่นๆนั่นแหละครับปัญหามันคือตรงนี้ นะครับ เมื่อท่านต้องการให้ชีวิตดีขึ้นมันง่ายมากท่านก็เริ่มเปลี่ยนที่วิธีคิด แล้วก็วิธีทำซะ เพราะ ทำไมมันถึงง่ายก็มันง่ายไงเพราะว่าท่านต้องทำชีวิตแบบนี้ท่าน ใช้ชีวิตแบบนี้ทำงานแบบนี้อยู่กินแบบนี้ใช้ชีวิตอยู่วน มันเป็นเวลา5ปี10ปี20ปี30ปีมาแล้วยังไงก็แล้วแต่ถ้ามันดีมันก็ดีไปแล้วแสดงว่าวิธีที่ท่านทำอยู่อ่ะมันแค่ได้แค่ทำนะครับอาจจะพอกินพอใช้หรืออาจจะไม่พอกินมันไม่พอใช้แต่ท่านต้องการทำอะไรชีวิตมันได้ เกิด มุมใหม่ๆขึ้นมาแล้วท่านมีรายได้ดีขึ้นมาทำงานให้มีความสุขมากขึ้นมายังไงมันก็ต้องเปลี่ยนมันทำแบบเดิมไม่ได้หรอกครับเพราะแบบเดิมมันก็ได้เท่าเดิมถูกไหมครับ ผมอยากจะบอกว่าคนส่วนใหญ่ยุคหลังเนี่ย เขาจะเริ่มทำในสิ่งที่เขารักแล้วก็ชอบมันไม่มีหรอกครับไม่มีขั้นตอนบอกว่าให้ทำ เหมือนท่านชอบขายเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ท่านก็ต้องจะเข้าใจธรรมชาติของเสื้อผ้าเสื้อผ้ามันเป็นเสื้อผ้าแบบไหนล่ะเสื้อผ้าแฟชั่นเสื้อผ้า เสื้อ เชิ้ต เสื้อมือหนึ่งเสื้อมือสอง ครับท่านก็ต้องเข้าใจเรียนรู้ธรรมชาติของพวกมันนะครับเรียนรู้แล้วท่านถึงจะทำได้ แล้วท่านมีความสุขไหม อย่างผมยกตัวอย่างอะผมก็เคยทำเสื้อยืด ที่เขาเรียกว่าเสื้อกระสอบเสื้อมือสอง USA อย่างเงี้ยนะครับมันจะมี ลายสกรีนอะไรที่ตัวของเสื้อผ้าเนื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยมันจำเป็นหมดนะครับ เคยซื้อก็ต้นทุน ยกมา1กระสอบ10,000กว่าบาทอย่างเงี้ยต้นทุนตัว 20-30 บาทนะ รวมกัน200ตัวอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าถ้าไปเจอ ลายที่มันแบบ Harley Davidson รถ Ferrari เจอ ลายที่เป็นวงดนตรีคลาสสิกหรืออะไรเงี้ยมันก็จะดีดทำราคาได้จากหลักสิบกลายเป็นหลักหมื่นหลักแสนก็มีนะครับมีนะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับเพราะว่ามีกลุ่มอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ท่านนะอยากทำอะไรถ้าท่านอยากทำอะไรเอาความรู้สึกที่ชอบที่รักและที่ถนัด นั่นแหละเริ่มจากสิ่งนั้นนะครับเหมือนผมทำอะผมชอบพูดผมชอบช่วยเหลือคนผมชอบชี้แนะคนนู้นคนนี้ผมก็มาทำผมแบบนี้มันไม่มีขั้นตอนบอกหรอกว่าผมจะต้องทำไงแล้วต้องดังหรือมันจะมาของมันเองถึงวาระเวลาว่าตอนนี้คนยังติดตามแค่หลักพันคนต่อไปมันจะเป็นหมื่นคนได้ยังไงเดี๋ยวมันจะรู้ของมันเองก็ค่อยทำดูเองแต่สิ่งสำคัญคือใจครับกับความรู้สึกต้องรักต้องทำด้วยความรู้สึกที่มีความสุขจริงๆนะครับ แล้วก็ เรียนรู้เพิ่มเติมที่ให้มันต่อยอดนะครับนะครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านที่เกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันไม่ได้เกิดวันอาทิตย์มาดูก็ขอบคุณครับขอให้ทุกท่านประสบพบโชคดีนะครับ ได้อะไรที่มันสมหวังปรารถนา ยอดปักรอดปากเขียวปากกาอย่าโดนโกงโทษ อะไรพวกนี้นะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอร้อง <laughs> ผมขอร้องครับ ช่วยกันหน่อยนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตท่านและชีวิตผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ